ไม่แบ่งชนชั้น อยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวกว่า สี่สิบ ปี ป้าเจี๊ยบเลี้ยงดูตั้งแต่ชมพู่แบเบาะ จนลูกสาม กินหรูอยู่สบาย ไม่คิดทิ้งไปไหน ชมพู่อารยาเซอร์ไพรส์วันเกิดป้าเจี๊ยบ พาลูกๆซื้อเค้กเบิร์ธเดย์ให้ อยู่ด้วยกันแบบไม่ถือตัว ด้านชาวเน็ตปลื้มสุดๆ ป้าเจี๊ยบก็เหมือนคนในครอบครัวการเป็นคุณแม่ลูกสามของชมพู่อารยา ถือเป็นงานที่ลำบากไม่น้อย โดยเฉพาะหากต้องเลี้ยงลูกเอง คนที่จะมาช่วยเลี้ยงลูก แบ่งเบาภาระได้ ก็ต้องเป็นคนที่น่ารัก ไว้วางใจได้ และเข้ากันกับครอบครัวได้เป็นอย่างดี ซึ่งชมพู่อารยาก็มีป้าเจี๊ยบ เป็นพี่เลี้ยงของน้องสายฟ้าและพายุ และล่าสุดเป็นพี่เลี้ยงของน้องแอบิเกล คอยช่วยเหลือชมพู่ช่วยเลี้ยงลูกของเธอด้วยและด้วยความที่อยู่ด้วยกันมานานหลายปี ต่างฝ่ายต่างดีต่อกันมาตลอด ล่าสุดได้เผยนาทีที่ชมพู่รวมตัวพาน้องสายฟ้าและน้องพายุ ซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์ป้าเจี๊ยบ ในขณะที่ป้าเจี๊ยบกำลังเลี้ยงน้องแอบิเกล และป้าเจี๊ยบก็ให้น้องแอบิเกลเป็นคนช่วยเป่าเค้กให้ แต่กลายเป็นว่าคนที่มาเป่าจนเทียนดับก็คือพี่สายฟ้าและน้องพายุซะอย่างนั้น งานนี้หลายคนก็มาชื่นชมว่าพี่เจี๊ยบคือพี่เลี้ยงที่เป็น The Best ป้าเจี๊ยบทำดีกับครอบครัวชมพู่ ชมพู่ก็ทำดีด้วย เป็นการตอบแทน เวลาที่ชมพู่ไปต่างประเทศและพาลูกไป ป้าเจี๊ยบก็จะได้ไปด้วย หรือเวลาไปเที่ยวก็นั่งกินอาหารโต๊ะเดียวกัน ไม่มีการแยกปฏิบัติ ต่างฝ่ายต่างเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน และชมพู่ก็ให้ความใส่ใจป้าเจี๊ยบเหมือนคนในครอบครัวซึ่งป้าเจี๊ยบนั้นอยู่กับแม่ชมมานาน และนอกจากจะช่วยเลี้ยงลูกแล้ว ก็ยังเป็นตากล้องส่วนตัวของแม่ชมอีกด้วย สำหรับเรื่องของเงินเดือน ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน บาทอย่างแน่นอน